รีบทำเลยราศีสิงห์ปี 2568 ดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่เรื่องสำคัญคืออะไร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน 3 เรื่องสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2568 นี้ 3 เรื่องใหญ่เรื่องแรกการเงินสำหรับชาวราศีสิงห์จะมาทุกทิศทุกทาง รวยค่ะ ใครที่การเงินติดขัดอยู่เขาเรียกว่าเงินทองจะมาหลายทิศหลายทาง แบบเข้ามานับจนนิ้วล็อก นับจนนิ้วล็อก ชาวราศีสิงห์ก็คือ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม จนถึงวันที่ 16 กันยายน สำหรับชาวราศีสิงห์ในปีนี้ เรื่องเด่นๆถามว่าเรื่องอะไรบ้าง เราบอกได้เลยว่าเรื่องของการเงิน ชาวราศีสิงห์ในหัวมีแต่เรื่องของอะไรเงินทอง เพราะที่ผ่านมาหนี้สินเพียบ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงาน ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ในปี 2567 ปี 2568 ชาวราศีสิงห์จะได้เจอกับบุคคลที่ดีๆ เจอผู้ใหญ่ใจดี แล้วความผิดพลาดในปี 2567 จะหายไป เข้าศักราชใหม่ชาวราศีสิงห์จะมีพลังมากขึ้น ว่ากันว่าเช่นนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เป็นชาวราศีแห่งการเสียสละ เป็นชาวราศีแห่งความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ เขาว่ากันแบบนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์จำไว้นะ ชาวราศีนี้มีอำนาจอยู่ในตัว มีบารมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วยิ่งถ้าได้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ใครรับราชการก็จะโตขึ้นโตขึ้น ใครที่มีคดีความอยู่ก็จะได้รับชัยชนะในคดีความ ในปีนี้จะได้ยินข่าวดี มีโอกาสหลายทิศหลายทาง ว่ากันว่าเช่นนี้เลย เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ ใครที่จะสอบบรรจุราชการสอบหลายรอบแล้วไม่ได้สักที ปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ ปีหน้าจะได้พบเจอหรืออาจจะหมายความว่าเพื่อนเก่าๆแก่ๆสมัยตอนเรียน ไม่ว่าจะเป็นอนุบาล ไม่ว่าจะเป็นประถม ไม่ว่าจะเป็นมัธยมก็จะได้เจอกันได้ เจอมีงานสังสรรค์มอบสิ่งดีๆให้แก่กัน เพราะฉะนั้นเป็นช่วงปีที่ร่วมกันสังสรรค์รื่นเริง ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันหมายความว่าชาวราศีสิงห์มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ชาวราศีสิงห์เป็นชาวราศีที่ห่วงพี่น้องเพื่อนพ้องเพื่อนฝูง คนที่เขารักเขาจะปกปักรักษาความสัมพันธ์ไว้ถึงที่สุด เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ 97% ไม่หักหลังใครทั้งสิ้น ดังนั้นชาวราศีสิงห์ไม่ค่อยเชื่อใจใครง่ายๆไม่ชอบพึ่งใคร แต่ก็มักจะให้ผู้คนพึ่งพาชาวราศีสิงห์ซะเป็นส่วนใหญ่ ใครที่อยากจะย้ายประเทศ ใครที่อยากเดินทางในช่วงปี 2568 นี้ ชาวราศีสิงห์ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะในเรื่องของการเดินทางเปลี่ยนที่อยู่อาศัยและก็ในเรื่องของการหาเงินชาวราศีสิงห์อย่างที่เราบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดการคุยเรื่องของการเจรจาต่างๆก็จะประสบความสำเร็จในส่วนเรื่องของลูก เรื่องของหลานก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะ เรื่องของสุขภาพสำหรับชาวราศีสิงห์โรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นความดัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นการปวดหลัง เรื่องของสายตาเป็นเรื่องปกติกล้ามเนื้อหรือว่าเกี่ยวกับเลือดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นความปกติก็แล้วแต่ราศีก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นก็ดูแลกันเบื้องต้นเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ปรารถนาสิ่งใดได้ตามนั้นแน่นอนแต่มันมีความขัดแย้งอยู่ในของชาวราศีสิงห์ ผู้ชายก็อย่างที่เราบอกแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะค่อนข้างอ่อนโยนร้อนแรงและชาวราศีสิงห์นี้มักชอบให้คำแนะนำผู้อื่นก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์สามารถที่จะเป็นผู้ให้การศึกษาได้ผู้ให้ความรู้ได้เป็นครูบาอาจารย์ บูรพาจารย์ได้เป็นแบบนี้แล้วชาวราศีสิงห์ขอให้มั่นใจว่าชาวราศีสิงห์สุดท้ายแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนมีบ้านมีเงินมีรถมีทรัพย์สมบัติ รวย บางท่านอาจจะกำลังอยากจะได้บ้านใหม่เพราะฉะนั้นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของอะไร เรื่องของการฟ้องร้อง เราบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์ เราได้ยินข่าวดีแบบไม่คาดไม่ฝัน อยู่ๆก็เปรี้ยงเข้ามา พอมันเปรี้ยงเข้ามามันทำให้ใจชาวราศีสิงห์มันเหิมขึ้นนะ มันเป็นซะแบบนี้ ชาวราศีสิงห์เราได้ศึกษาในเรื่องของสีที่ถูกโฉลกแล้วทำให้เกิดโชคเกิดลาภสำหรับชาวราศีนี้ก็คือสีส้ม สีทอง หรือว่าเป็นสีเหลือง สีอะไรที่มีความมันวาวอันนี้ดี ส่วนชาวราศีสิงห์ ดาวประจำชีวิตก็หมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์อันนี้ดีสุด แล้วสำหรับเรื่องของความหมายในดวงดาว เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ก็ถือว่าเป็นชาวราศีที่ค่อนข้างโชคดีกว่าทุกๆราศี แล้วในเรื่องของอัญมณีที่ทำให้เกิดโชคเกิดลาภของชาวราศีนี้ก็คือทับทิมสตาร์ แล้วก็ออนิก เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ใครไม่กล้าเปลี่ยนงานในปี 2567 เข้าปี 2568 ความมั่นคงในชีวิตจะเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องการเดินทาง หรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางก็หมายความว่า ขอให้ชาวราศีสิงห์ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ใหญ่ไหมหรืออาจจะไม่ใหญ่หรอกบอกเลย ถ้าใหญ่มันจะต้องมีไพ่9ดาบขึ้นมา มีไพ่10ดาบขึ้นมา หรือว่ามีไพ่เดทขึ้นมา นี่แต่อันนี้มาเพรียวๆก็หมายความว่าเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย หรือถ้าเป็นอุบัติเหตุก็จะเป็นอุบัติเหตุที่ปกติ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ถ้าโยงไปถึงเรื่องของฮวงจุ้ยบอกได้เลยว่าชาวราศีสิงห์จัดบ้านใหม่ขยับขยายทำความสะอาดให้บ้านมันโล่งขึ้น แล้วมันจะไปเกี่ยวโยงในช่วงการเปลี่ยนถ่ายจากปีเก่าเข้าปีใหม่ เรามีเคล็ดลับอย่างหนึ่งง่ายๆไม่ต้องเสียตังค์สักบาททำความสะอาดบ้านให้สะอาดเอาให้เอี่ยมแล้วหน้าบ้านขอให้ติดไฟให้สว่าง วันนั้นถือว่าต้องเป็นวันที่พิเศษที่สุดนั่นคือปีทั้งปีที่จะเกิดขึ้นถ้ามันเกิดสิ่งดีๆขึ้นตั้งแต่ต้นปี ทั้งปีก็จะเกิดความโชคดีเพราะฉะนั้นหน้าบ้าน ของชาวราศีสิงห์ติดไฟให้สว่างเอาสว่างเป็นพิเศษ แสงคือโชคลาภ ไฟคือโชคลาภน้ำคือโชคลาภเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์31 ธันวาไปจนถึง1 มกราเปิดไฟให้สว่างไว้ตลอดทั้งวันทั้งคืน แล้วถ้าท่านใดมีลูกมีหลานที่อายุไม่เกิน6 ขวบ ให้เด็กๆเดินข้ามธรณีประตูในช่วงส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ แต่ห้ามเด็กร้องไห้นะ ขอให้มีความสุข ขอให้เด็กกำลังกระโดดโลดเต้น แล้วเดินข้ามธรณีประตู ถ้าเป็นเด็กผู้ชายได้ดีที่สุด ถ้าไม่มีให้เด็กผู้หญิงไม่เกินอายุ6 ขวบ อันนั้นถือว่าดี จะเกิดความโชคดีทั้งปี แต่ถ้าไม่มีทั้งลูกทั้งหลานทำยังไง ตัวเองเอาตัวเองเลยตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ แล้วก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จำไว้ว่าบนโลกใบนี้ มีสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แม้กระทั่งความรู้ที่เราได้จากโซเชียลมีเดีย ที่เขาบอกว่าเรื่องของแรงดึงดูดจับต้องไม่ได้ ความเชื่อทางศาสนาจับต้องไม่ได้ กฎหมายจับต้องไม่ได้ ความโกรธทุกอย่างจับต้องไม่ได้ แต่มีพลังมหาศาล เพราะฉะนั้นขอให้คิดแต่สิ่งดีๆ ก่อนที่จะเดินเข้าบ้านของตัวเองอีกรอบหนึ่ง ในปีนี้เราก็จะทำเหมือนกันนะ นึกถึงสิ่งที่ต้องการ ถ้าเป็นหนี้เป็นสินคิดถึงแต่ความร่ำความรวย แล้วหนี้สินจะหายไปเอง สุขภาพที่ดี กิจกรรมที่ดี ครอบครัวที่มีความสุข เงินทองที่กำลังไหลมาเทมาให้คิดแบบนี้ ต้องเดินเข้าบ้านด้วยความสุข บอกเลยทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมา เป็นปีสรุปแล้วคืออะไรทางสายกลาง สำหรับพระพุทธเจ้าทางสายกลางไม่ต้องรู้ ว่ามรรค8มรรค7มรรค9จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ให้เอาแค่ว่าอย่าไปเอาเปรียบใคร อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน อย่าไปหลอกลวงเขา อย่าไปทำร้ายร่างกาย อย่าไปทำร้ายจิตใจเขา แค่นั้นไม่ต้องรู้อะไรเยอะมาก กลายเป็นว่าคนคนหนึ่ง รู้ทั้งหมดทั้งจักรวาลเลย สุดยอดเลย จะกลายเป็นว่าหลงตัวเองจนกลับมาไม่ได้นะ แล้วความเชื่อของเราจะไม่ไปลบหลู่ความเชื่อของใครทั้งสิ้น จะเป็นภูตผีปีศาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือความเชื่อของเขา แต่สิ่งที่สำคัญคืออย่าไปเอาความเชื่อเพื่อไปหลอกลวงเอาเงินของคนอื่นเขา ก็อย่างที่เราบอกเบื้องต้น อย่าไปหลอกเขา อย่าไปทำร้ายใคร อย่าไปเอาเปรียบใคร แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีความเรียบง่าย จะเป็นกี่เล่มก็แล้วแต่ พระไตรปิฎกอะไรก็แล้วแต่ สรุปแล้วมันเหลือแค่นิดเดียว มันเหลือเพียงนิดเดียว เอาแค่นี้ ชีวิตดำเนินได้ เพราะฉะนั้นทางสายกลางที่ดีที่สุด ถ้าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราต้องดูแลคนที่เรารักอยู่ข้างหลัง เรายังต้องจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอาหาร ค่ารักษา การเจ็บป่วยยังต้องดำเนินอยู่ ปกติบนโลกใบนี้แล้วก็เดินคู่กับหลักธรรม ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น ให้เดินทางสายกลางก็พอ เอาเป็นว่าเรื่องของสุขภาพว่าไปแล้ว เรื่องของอะไรที่เป็นมงคลว่าไปแล้ว ส่วนในเรื่องของความรักปีนี้ชาวราศีสิงห์ ความรักไม่ดีเท่าไหร่นะ ความรักไม่ดีเท่าไหร่ หรือหมายความว่าไม่มีพลัง ไม่ค่อยจะมีพลังเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ปล่อยไปเลยว่ากันแบบนี้ ส่วนในเรื่องของฮวงจุ้ยจริงๆ บอกเลยว่าไม่มีอะไรสิ่งที่คนโดนหลอกก็เพราะอะไรขายเคล็ดลับโน่นเคล็ดลับนี่ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ